สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม มาครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะเดี๋ยวจารย์สุขจะพามากิน ปลาเผาตัวงามนะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเปรี้ยว ผักของเฮาก็มีเยอะแยะมากมายแล้วครับผม ไปพี่น้องลงมือกันเลยครับเมนูเด็ดนะครับวันนี้ เดี๋ยวจารย์สุขขอโซยคนเดียวแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเนี่ยจัดปลาเผาคนเดียวเลยครับผมมาเนี่ย นี่ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ ลอกหนังมันออกก่อนพี่น้อง สุดยอดเลยปลาเนื้องามขนาด ปะทบ สุดยอดเลยครับผม ห่อนะครับผมบัดนี้นี่ ปลา สุดยอดเมนูเลย นี่ คำใหญ่ๆแล้วเนาะ มาครับผมไผยังบ่ได้กินข้าวเนาะ แต่มากินมาชิมกับจารย์สุขได้ครับผม นี่ เราต้องห่อใส่ยังสีได้ครับผม ใส่ขนมจีน ขนมจีนน้ำ ใส่ยางละหน่อย สุดยอด ข้าวเหนียวด้วย จารย์สุขต้องมีข้าวเหนียว สุดยอดเลย มาเลยครับผมถ้ายังบ่มีกับข้าวเมนูเนาะ มากินปลาเผากับ จารย์สุขแซ่บๆเลยมาเนี่ยพี่น้อง กินคนเดียวเขากับบรรยากาศหน้าหนาวขนาด แต่ยังบ่มีเมนูเหลือกับข้าวเนาะ ก็มากินนำกันพี่น้อง ผักเขามีหลายขนาด นี่เด้อ ปุ่มใส่ปุ่มใส่รส นี่ครับผม เมนู ง่ายๆเนาะ กิจวัตรประจำวันนะครับผมขออนุญาตจัดหนึ่งวันเพราะว่าเราไม่ได้จัดตลอดเนาะ น้ำจิ้มอร่อย ลองน้ำจิ้มเปรี้ยว
อ๋อ เปลี่ยนเลย โอเค จ้า จ้า เออ เออ จ้า จ้า
สุดยอด ห่อไปเลย พี่น้อง กินปลาตัวใหญ่เลย แซ่บพอดีครับพี่น้องเอ้ย คักขนาด ใครยังไม่ได้ทานข้าวหรือกินข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะ ก็มากินกับจารย์สุขได้นะครับผม วันนี้จารย์สุขเลี้ยงครับผม วันนี้จารย์สุขเลี้ยง สุดยอด ตำเบะเข้าไป แซ่บขนาดเลย เนื้อปลาแน่นดี นี่จารย์สุขชอบตรงพุงมันเนี่ยพี่น้อง มันจะมันๆ แซ่บๆ เนาะ จ้ำกัน สุดยอดเลยมันเนี่ย ขอตรงพุง ตรงพุง สุดยอด โอเคครับผม จารย์สุขจะขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ